สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออ่านคำถามนิดนึงนะฮะ สวัสดีค่ะ พอดีปัจจุบันไลฟ์สินค้าที่เป็นเครื่องประดับชิ้นเล็กๆนะครับ เราควรจะใช้กล้องรุ่นไหนดีนะครับ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ จริงๆมีหลายๆคนนะที่สอบถามเข้ามานะ ผมจะพยายามนำมาทำเป็นคลิปแล้วก็แก้ปัญหาให้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะฮะจะเป็นการใช้กล้องนะครับ เอามาไลฟ์สดเพื่อที่จะขายสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับ กล้องจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายรุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Sony Canon Fujifilm นะครับ แล้วก็ Panasonic ที่ผมนิยมนำมาใช้ไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าสินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะต้องเป็นกล้องที่มีการเปลี่ยนเลนส์นะครับ หรือว่าเป็นกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ และก็สามารถใช้เลนส์ macro ได้ด้วยนะครับ เลนส์ macro หมายถึงเลนส์ที่สามารถถ่ายวัตถุชิ้นเล็กๆ ให้ใหญ่ขึ้นและภาพคมชัดขึ้นนั่นเองนะครับ อันนั้นคือคุณสมบัติของเลนส์ macro นะฮะ หรือว่าที่เราเคยเห็นการถ่ายจิวเวลรี่ชิ้นเล็กๆ ให้ดูสวยงาม นั่นคือเลนส์ macro นั่นเองนะครับ ลองฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยุ่งยากเกินไปใช่ไหมครับ ถ้าจะเอากล้องตัวนี้มา match กับเลนส์ตัวนี้ภาพที่ได้จะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำกล้องรุ่นหนึ่งละกันนะครับ ที่มีขนาดเล็กราคาไม่สูงนะครับ สามารถใช้งานไลฟ์ได้ดี รวมถึงการถ่ายภาพนิ่ง และที่สำคัญโฟกัสเร็วด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วนะฮะว่าเป็นกล้องรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และรุ่นที่ผมพูดถึงในตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยครับ นี่ Sony แซด วี อี สิบ นั่นเองนะครับ เป็นกล้อง mirrorless นะครับ ที่ขายดีมากๆนะครับ และก็ต้องบอกว่าขาดตลาดไปพักใหญ่นะครับ เนื่องจากชิปนะฮะขาดตลาดทั่วโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้ก็ทำให้สินค้าขาดตลาดอยู่พักใหญ่ๆช่วงหนึ่งเลยนะครับ และวันนี้นะฮะผมก็จะนำกล้องที่ต้องบอกว่าการทำงานเนี่ยครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอคอนเทนต์ทำบล็อกได้นะครับ livestream ได้ ถ่ายภาพนิ่งได้ดีแล้วนะฮะ รวมถึงระบบโฟกัสของเขาเนี่ยค่อนข้างเร็วและแม่นยำมากๆนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เขาเรียกว่า Product Showcase นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการให้ดูด้วยนะฮะว่าเปิดฟังก์ชันนี้ใช้ไลฟ์ยังไงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่า Sony เองเนี่ยของเขาจะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะสำหรับคนที่ผิวออกเหลืองๆนะฮะ เพราะว่าเฉดของกล้องของเขาเนี่ยจะออกติดเหลืองนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็มีคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แก้ปัญหาสำหรับคนที่อยากได้ให้ผิวขาวอมชมพูเนี่ยแก้ยังไงนะครับ ซึ่งเป็น การแก้ปัญหาด้วยวิธีใช้ Lookup Table หรือว่าฟิลเตอร์สีนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นได้นะครับ ผมทำไว้แบบละเอียดเลยนะครับ และกล้องรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาทำไลฟ์ให้ดูด้วยนะครับ ส่วนตัวเลนส์ที่ผมใช้นะฮะต้องบอกว่าเลนส์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ kit นะฮะ เลนส์ kit เนี่ยหมายความว่าเลนส์ที่ติดมาพร้อมกล้อง เวลาที่เราซื้อกล้องเนี่ยก็จะมีเลนส์มาด้วย เลนส์ตัวนี้จะเป็นระยะ สิบหก ห้าสิบ นะฮะ ซึ่งผมจะเอามาใช้ทดลองในการไลฟ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะฮะว่าชิ้นเล็กๆเนี่ยสินค้าชิ้นเล็กๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนนาฬิกานะครับ จะสามารถโฟกัสได้เร็วและคมชัดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม และนี่คือหน้าตาของตัวกล้อง Sony zve สิบ นะครับ แล้วก็พร้อมเลนส์ kit นะฮะ สิบหก ห้าสิบ เวลาที่เราซื้อกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาเป็นตัว body แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานไลฟ์ได้นะฮะ อันนี้คือตัวกล้องของเขา แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการนะครับสำหรับคนที่จะเอาไป livestreaming ก่อนนะฮะว่าเราเนี่ยจะเอาไปไลฟ์ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมจะสอนวิธีการตั้งค่าแบบเบื้องต้นให้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้ทุกคนนะฮะทำการเปิดเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการต่อผ่านกล่อง Capture Card นะครับ ซึ่ง Capture Card ก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะที่ผมตั้งไว้ตรงนี้ ต่อกล้องเข้ากล่อง Capture Card แล้วก็นำสัญญาณเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผมใช้ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ และวิธีการที่ทุกคนจะทำนะฮะให้เรากดเข้าไปที่เมนูก่อนครับนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้า Setting ตัวนี้ครับ Setting ตัวนี้นะ หลังจากนั้นให้เลื่อนเมนูมาหน้าที่ ห้า แบบนี้ครับ เนี่ยมันจะมีเลื่อนเมนูได้เห็นไหมครับ มาหน้าที่ ห้าทับห้า แบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาคำว่า Setting Reset นะครับ แล้วก็ Camera Setting Reset ถ้าใครอยากให้เป็นค่าโรงงานให้เข้ามาที่ตัวล่างนี้นะครับ ก็เราก็จะ Reset เป็นค่าโรงงานเหมือนตอนที่เราซื้อครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็จะตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งภาษาใหม่นะครับ ผมจะขออนุญาตตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันจะได้ภาษาที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ตรงนะฮะ หลังจากนั้นก็ตั้ง time zone นะฮะ นี่ Bangkok แบบนี้นะฮะ เดทวันที่นะครับ ตั้งได้เลยนะครับ ตั้งเวลาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ enter ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะได้กล้องนะฮะที่ขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะครับ ก็จะเป็นโหมดของวิดีโอแบบนี้ ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นโหมดวิดีโอหรือว่ารูปร่างแบบนี้นะฮะ ให้กดตรงบนด้านนี้ครับ ตรงบนตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงบนตรงนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็น S and Q นะฮะ กดไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นโหมดถ่ายรูปนะฮะ กดไปอีกหนึ่งครั้ง ให้ขึ้นเป็นลักษณะโหมดวิดีโอแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดไปที่คำว่า เอฟ เอ็น ครับ นี่ครับ แล้วเลื่อน จริงๆเข้าได้หลายหลายหน้าต่างนะเข้าเมนูก็ได้เข้า เอฟ เอ็น ก็ได้ แต่ผมเข้า เอฟ เอ็น เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่รวมทั้งหมดเอามาไว้ในนี้นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อน ตรงนี้มาเป็น M นะฮะ เนี่ย video shoot mode เป็น M แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ เราจะเห็นว่าเมนูต่างๆก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เวลาไลฟ์เนี่ยผมจะใช้เป็นโหมด manual นะครับ จะไม่ใช้เป็นโหมด auto นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะปรับอันแรกก็คือค่า Speed Shutter ครับหนึ่งต่อ สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะฮะ ก็คือ สอง เท่าของ frame rate นะครับ ส่วนค่า F ค่า F ปรับตัวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ค่า F นะครับ นี่ค่า F นะครับ ซึ่งเลนส์ของตัว Sony นะฮะ จะเป็นค่า F กว้างสุดคือ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก นะครับ ผมก็จะเปิดกว้างสุดที่ สามจุดห้า นะครับ ส่วนค่า ไอ เอส โอ เนี่ย ตัวนี้นะฮะ กดตรงนี้นะครับ เราให้ดูแสงจริงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปดูแสงจริงอีกทีหนึ่งนะฮะว่าแสงถ้าเราปรับแล้วรู้สึกว่ามันมืดหรือว่าสว่างเกินไปเนี่ยให้ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูแสงจริงอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้คือปรับ สาม อย่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่เมนูครับนะฮะ แล้วก็เลื่อนหัวข้อนะกดขึ้นข้างบนนะแล้วเลื่อนไปที่ setting อ่ะตัวนี้นะฮะ setting แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้ทุกคนนะฮะเข้าไปที่ power setting option ตัวนี้ครับ นี่ฮะ power save นะฮะ ตัวนี้ให้เราทำการ off นะครับ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่ตัวนี้ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ setting ให้ เอช ดี เอ็ม ไอ info display ตัวนี้ฮะ กดเป็น off ไป นี่ครับ เท่านี้ก็สามารถไลฟ์ได้แล้วนะฮะ ส่วนในเรื่องของสีนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเข้าไปที่ฟังก์ชัน เอฟ เอ็น นะครับ เอฟ เอ็น ตัวนี้นะฮะ เป็นตัวที่เราเอาใช้ในเรื่องของการเปิดโหมดหน้าเนียนหรือว่าปิดก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ก็เข้ามาที่ตัวนี้แล้วก็เลื่อนเอานะฮะว่าจะเอา High Middle แล้วก็ Low นะฮะ ซึ่งผมจะใช้ Live เกี่ยวกับสินค้าชิ้นเล็กๆ ผมก็จะ off ไว้นะฮะอ่ะก็จะ off ไว้แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยสีนะครับผมสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเอาสีโทนไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูหน้างานว่าอยากให้สีออกมาแบบไหนนั่นเองนะครับนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครที่ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการไลฟ์เนี่ยให้ทุกคนนะฮะกดไปที่รูปถังขยะตัวนี้ครับ ถังขยะตรงนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่เรียกว่า Product Showcase นั่นเองนะครับ กดลงไปเนี่ยฮะ Product Showcase on เวลาที่เราเอาสินค้ายื่นออกมาเนี่ยฮะมันก็จะชัดเห็นไหมครับ มันจะมีระยะโฟกัสของเขาอยู่นะฮะเนี่ยครับปึ๊บ เนี่ยฮะ คือถ้าใกล้มากเกินไปก็ไม่ได้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเลนส์ของเขาอยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า เซนนะครับเดี๋ยวเราจะลอง บันทึกวิดีโอแล้วก็ผมจะเอามาให้ดูด้วยนะว่าสีจากกล้องตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ ทำมุมตัวกล้องของตัว Sony นะครับ หักลงมา สี่สิบห้า องศานะครับ จริงๆถ้าใครมีอุปกรณ์ขาตั้งกล้องที่ ปรับ มุมเป็น top ได้เนี่ยก็แนะนำให้ทำแบบนั้นนะฮะรวมถึงบริเวณนี้นะฮะฉากหลังตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าจริงๆแล้วควรจัดอุปกรณ์ให้ดีนะฮะหรือว่าเอาสินค้าเนี่ยมาวางให้เต็มเยอะๆเลยนะครับส่วนเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าสามารถโฟกัสแบบนี้ได้เห็นไหมครับเอาออกเอาเข้านะครับเอาออกเอาเข้า นี่ฮะอันนี้คือระบบโฟกัสของตัว Sony นะครับที่สามารถถ่ายอันนี้คือเหรียญสิบนะฮะเหรียญสิบ อันนี้เดี๋ยวผมเอาเทียบให้ดูอันนี้คือเหรียญสองบาทนะครับ อันนี้คือเหรียญสองบาทนะครับอ่าแบบนี้ นะครับเหรียญสองบาท แล้วก็เหรียญห้าสิบตังค์นะครับอันนี้คือเหรียญห้าสิบตังค์นี่ครับ นี่ก็ใช้แบบนี้ได้นะครับอันนี้คือที่ผมยกตัวอย่างเหรียญเพราะว่ามันน่าจะเห็นภาพใกล้เคียงแล้วก็ชัดเจนมากกว่านะครับเหรียญ นี่เข้าใกล้ประมาณนี้ได้ครับเห็นรายละเอียดเห็นแบบนี้อยู่นะ แต่ถ้าเป็นวัตถุชิ้นเล็กๆนะครับแบบสร้อยแบบนี้เนี่ยเนี่ยสร้อยแบบนี้ แนะนำว่าให้ทุกคนนะฮะก็เอามา ลองที่หลังมือนิดหนึ่งแบบนี้หรือว่าใส่กับวัสดุ อุปกรณ์ชิ้นอื่นๆได้นะครับนี่ใส่แบบนี้ ไว้นะฮะ นี่ครับก็จะเห็น รายละเอียดนิ้วมือของผมเห็นหมดเลยนะ นี่ครับอันนี้คือเลนส์ที่ติดมาพร้อมกล้องนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเลนส์ kit ซึ่งอาจจะมีศักยภาพในการไลฟ์หรือการใช้งานเนี่ยที่มีความคมชัดได้เท่านี้ แต่ถ้าได้เลนส์ที่เป็นระยะ macro จริงๆนะฮะวัตถุชิ้นตรงนี้เนี่ย จะใหญ่กว่านี้และก็คมชัดกว่านี้แน่นอนนะครับแต่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเลนส์ kit เลนส์ kit คือเลนส์ที่มากับกล้องคุณภาพของเขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คือซูมที่ระยะห้าสิบมิลนะครับแล้วก็ close up วัตถุชิ้นเล็กๆอันนี้คือเหรียญห้าสิบ ยี่สิบห้าตังค์นะครับอันนี้เทียบให้ดู นะครับ อันนี้คือวิธีการ close up เข้ามานะฮะถ้าของใครเนี่ยชิ้นเล็กมากๆแต่อยากให้ดูใหญ่กว่านี้ นะครับแนะนำว่าให้เป็นเลนส์ macro นะฮะแล้วก็คุณควรจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งเอาไว้ถ่ายหน้าเราส่วนกล้องตัวนี้ก็เอาไว้ถ่าย close up แบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ตัดสลับช่องได้เพื่อที่จะให้กล้องหลักกับกล้องสองเนี่ยทำงานต่างกันนะครับ กล้องตัวนี้ก็ล็อกระยะอย่างนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราขายจริงๆเนี่ยเราก็จะล็อกระยะนี้ไว้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยบริเวณด้านหลังตรงนี้ครับก็จะจัด prop จัดสินค้ามาวางให้ดูเต็มให้ดูสวยงามด้วย เพื่อที่ลูกค้าเขาจะได้เห็นสินค้าของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้โฟกัสเร็วๆ แล้วก็วัตถุชิ้นเล็กๆแบบนี้นะฮะก็แนะนำรุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าทำงานได้ดีระดับหนึ่งนะสำหรับผมนะฮะแต่ถ้าอยากให้ดีกว่านี้แนะนำว่าให้ซื้อเลนส์เพิ่มนะฮะซึ่งแนะนำเป็นเลนส์ macro นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าโฟกัสเขาเร็วไหมนะครับนี่ นะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะโฟกัสนะครับแต่ถ้าชิ้นเล็กมากๆแนะนำให้เอามือมาเป็น background อย่างนี้ครับเพราะว่าเขาจะได้ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะฮะแต่ถ้าใครอยากรู้แบบลึกๆเลยนะฮะว่าการไลฟ์สินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์มีไฟมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผม ก็ต้องขอบอกว่า Sony zve สิบ นะครับเป็นกล้องที่ราคาไม่แพงนะครับราคาจะอยู่ที่ณปัจจุบันนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นสินค้ารับประกันศูนย์นะฮะและก็เป็นกล้องที่ผมมองว่าถ่ายรูปสวยด้วยถ้าเราเปลี่ยนเลนส์นะครับเป็นเลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับก็จะทำให้สีดีขึ้นมากกว่านี้นะครับและยังเป็นกล้องที่ทำวิดีโอคอนเทนต์ได้นะครับทำถ่ายรูปทำบล็อกได้นะครับ livestreaming ได้นะครับถือว่าเป็นกล้องที่ราคาไม่สูงแต่ฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยครบครันจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้กล้องเอาไปไลฟ์นะทำหน้าที่หลักต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยครบครันนะฮะ Sony รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับและถ้าใครนะครับที่สนใจในเรื่องของการไลฟ์นะฮะทำวิดีโอคอนเทนต์การถ่ายรูปนะฮะคุณสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับและอนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาในเรื่องของงานวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆให้มากขึ้นกว่านี้นะครับรวมถึงการถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับและใครนะครับที่อยากให้ผมไปเซตไลฟ์นะครับก็มีบริการตรงนี้นะครับบริการไลฟ์สดทั่วประเทศด้วยนะครับและมีจำหน่ายฟิลเตอร์สีนะครับสำหรับใครที่ไลฟ์สดและอยากให้สีผิวขาวอมชมพูนะครับก็สามารถทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้นะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เบอร์โทรนะฮะและก็เพจช่อง YouTube ด้วยนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากให้ผมช่วยเหลือเรื่องอะไรนะครับยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ